คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางเรื่องมันเหมือนถูกเขียนไว้ล่วงหน้า เหมือนมีใครบางคนกำลังส่งพลังมาให้เราในวันที่เราต้องการมันมากที่สุด วันนี้ผมอยากชวนคุณมาลองเล่นเกมง่ายๆด้วยกันครับ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องซีเรียส แค่ปล่อยใจให้สบายๆ แล้วลองทำตามที่ผมบอกดู หลับตาลงสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ปล่อยวางทุกอย่าง แล้วลองนึกถึงชื่อคน3คน ใครก็ได้ที่แวบเข้ามาในหัวคุณเป็นคนแรก อาจจะเป็นคนในครอบครัว เพื่อนสนิท คนรัก หรือแม้แต่คนที่เราไม่ค่อยได้คุยกัน ได้ชื่อทั้ง3คนแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ลองถามใจตัวเองดูครับ ถามแบบไม่ต้องใช้เหตุผล ถามแบบให้ความรู้สึกมันตอบออกมาเอง คนแรก คนนี้ส่งพลังอะไรมาให้คุณ ลองสังเกตดูครับ ความรู้สึกแรกที่แวบเข้ามาคืออะไร เป็นความรัก ความห่วงใย กำลังใจ คำแนะนำ หรืออาจจะเป็นความท้าทายที่ทำให้คุณเติบโตขึ้น อาจจะมีความทรงจำบางอย่างผุดขึ้นมาในหัว ตอนนั้นเขาหรือเธอคนนี้เคยพูดอะไรกับคุณ เขาหรือเธอคนนี้เคยทำอะไรให้คุณ สิ่งเหล่านั้นมันยังส่งผลมาถึงคุณในวันนี้หรือเปล่า คนที่สอง พลังงานที่ส่งมาแตกต่างจากคนแรกไหม บางทีคนที่สองอาจจะไม่ได้ส่งพลังบวกเสมอไป อาจจะเป็นความรู้สึกผิด ความเสียใจ หรือแม้แต่ความโกรธเคือง ไม่เป็นไรครับ ยอมรับมัน ไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงอะไร แค่รับรู้ว่ามันมีอยู่ แล้วถามตัวเองว่า คุณได้เรียนรู้อะไรจากความรู้สึกนี้ มันสอนอะไรคุณเกี่ยวกับตัวคุณเอง และคนสุดท้าย คนที่สามส่งพลังอะไรมาให้คุณ คนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึง บางทีอาจจะเป็นคนที่คุณเคยตัดขาดจากชีวิตไปแล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่คุณไม่เคยคิดว่าจะมีอิทธิพลต่อคุณมากขนาดนี้ ปล่อยให้ความรู้สึกมันไหลออกมา ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องอาย เพราะนี่คือพื้นที่ของคุณ พื้นที่ที่คุณจะได้รับฟังเสียงของหัวใจตัวเอง เชื่อไหมครับ ว่าชื่อทั้ง3คนที่ปรากฏขึ้นมาในหัวของคุณในวันนี้ ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญ พวกเขาเหล่านั้นไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ต่างก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างคุณขึ้นมา บางคนอาจจะส่งพลังรัก พลังใจทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น บางคนอาจจะส่งบทเรียนราคาแพงทำให้คุณเติบโตขึ้น และบางคนอาจจะส่งความเจ็บปวดทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น ทุกๆความสัมพันธ์คือครูของเรา ทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคือของขวัญ แม้ว่าของขวัญบางชิ้นอาจจะถูกห่อมาด้วยกระดาษที่ดูไม่สวยงามนัก แต่ข้างในนั้นมันอาจจะซ่อนความหมายที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะคาดคิด วันนี้แค่อยากให้คุณได้ลองกลับมาสำรวจความรู้สึกของตัวเอง กลับมาขอบคุณทุกๆคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิต และกลับมารักตัวเองให้มากขึ้น เพราะทุกๆการเดินทางมันคือการเดินกลับบ้าน และบ้านที่แท้จริงก็คือหัวใจของคุณเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้แตะใจคุณ ฝากกดติดตามไว้นะ เราจะเติบโตไปด้วยกัน ถ้าเรื่องนี้ตรงกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญ ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ กดไลค์ให้กันเป็นพลังใจก็พอ